กับสบายดีและกับสวัสดี FC ทุกๆท่าน ว่าจะเป็น FC พังลาวพังไทยและก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาพอกับช่องสาวหลิง บ้านพีนคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นะเป็นมื้อเฮ็ดสังฆทานพาข้าวให้น้องมิวเนาะเฮาก็ว่าจะไปซอยเวียกซอยงานเพิ่นเนาะ สวยพออาเซินน่ะก็ไปซอยแต่เช้าแล้วเนาะไปควงงัวพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า น้องมิวนั่น เสียชีวิตประมาณว่าอยู่รถหรืออยู่ห้องหมอนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าพ่อแม่เพิ่นเอามาเฮือนเนาะ ก็เลยได้ล้างบ้านโดยการนั่น ล้มงัวอีกเนาะพ่อแม่พี่น้อง จักเสียดอะไรเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มือสุดท้ายแล้วพี่เลือกก็อยากเอาลูกมาเฮือนมาซานเนาะเฮ้ย ส่วนสาวหลิงผู้จีไปเนี่ยก็อากาศหนาวหนาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอาเซินกะยามอยู่อยากไปก็ไปยากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้องได้หาเวลาหรือว่าลี่ไปพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นยามอยู่เนาะเพิ่น ไปสิเลิกก็ไปนำกันนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะเฮาก็สิไปเบิ่งไปส้มกันที่พุ่นแล้วเนาะว่าสิเพิ่นเฮ็ดอีหยังกันแน่เนาะเพราะว่าเฮาก็ไปก็สายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าอาเซินยามเนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้สิเพิ่นแน่พ่อแม่พี่น้อง มาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้มาผู้เดียวเด้อ มากับอาเซิน <laughs> สบายดีดู บายบายเป็นคนฮู้ เว้า
หันมาแดงพันเอาดูนี่
<laughs> ให้สบายดีเพิ่น
แดงหัน
ให้ถ่ายอามาแดงให้พี่น้องเอ้ยแสงมันตอบเนาะทางนี้พอตะเว้นขึ้นทางนี้ ได้พาอาเซินมานำให้พี่น้อง
โอ้ มีแม่นชาวบ้านเพิ่นบ่ไปชื่อนี่
ว่าบักขับต้มจะเพอได้เธอโอย บอกนะว่าส่งเงินโอตินนี่ก็ไปถ่ายเอา อย่าบอกว่าส่งโอตินมาถ่ายเอาโอ้โห
เจ้า
บ่อยากเปิดใจคือประตูเบิ่ง
คนยาวกระดูกวีชนจับ
อย่าแล้วบ่เป็นโทรศัพท์เฮา
แม่งขี้ไล่มีเฮาโทรศัพท์ด้วยเนาะนี่
โอ้ มะนาวนี่น่าจะฮู้อยู่
ถึกยังกะถึกแล้วเว้ยพี่น้อง
โอ้ ผู้สาวอยู่ข้าง บ่ดำหัวแยกเฮ้ย เราหัวแยก เราหัวแยก แยกนะ
ทำผิดชอบประตู
เรื่องคนละทุ่ง
ยิ้มประมอง
ก็ยิ้ม
ว้า ลมมาเลยเพื่อนพี่น้อง กลัวมัน พอมันเป็นลำไส้
เนี่ย ไอ้คนละข้าง หาธงใหญ่มาแล้วก็เจอได้อยู่ได้ทองก็ เอาไปทางนั้น ตัวนี้ยังไม่ล้าง ตัวนี้แล้วแล้ว เนี่ยไม่เป็นไร แซ่บ
ที่ภูทรที่นั่นพวกกันจังหวัดที่ชื่อ
สาวดอนเจ้าก็ทำ
ไปจุเพิ่นเด็ด เฮาซอยแล้ว ไปจุเพิ่นเด็ด
อันโพนะ อะไร
<laughs>
ไม่ซอยแล้วบ่
มันมือ
ว้าย
โอ้ย บ่ต้องห่วงนะ ผ่านนะเจ้านะ
ถ่ายเอาในเจ๊ตู้ขันย่อๆ เขาได้เห็นหน้าเพิ่นนะ
เอาโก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  เจ็บมันเนี่ย อ่ะ
เลข เพิ่นถือเลข เห็นว่ากัน
เห็นว่าก็ได้
8 8
ถึกเข่าสิเด้อ อุ้ย ล้างปลา โอ้ แทนแทนแทน ต้มน้ำ น้ำต้มปลา
บ่ได้เขาอยู่
เอาบ่ ก็จะมาขายสอบ 25,000
อะไร อยู่จากไหนเห็นหลานแต่ไม่เห็นจากที่ติด
<laughs> ขอตัวล้างถ้วยก่อนเพื่อนพี่น้อง <laughs> มีแต่ผู้สาวล้างถ้วยก็ โอ้
ห้าเพิ่นลืมเฮาเอาห้าหรือ 10 โอ้ย จะมี 15 กับสาวเลยเนาะ
เออ สาว
เออ แม่บู
ถ้าโพดบ่ สาวนะ
สาว
25 ผู้ใดเนาะ สาวหมดอยู่บ้านเดือ สาวห้าอีก เออ พิเศษ
ห้าอีห้างกับสาวแล้วบ่ มีติแล้วเนาะ คะแนนมาบุญนี่กว่า
ก็บ่ว่าดอกเนาะ
แซ่บบ่ว่าดอกเนาะ
เอาบ่นี่
ย่านไปเฮ็ดเจียวแล้ว
เลเวลแล้วงานกะซีมขอบรุ่น เขาจนยาย เว้าเขา
เด้อ มาเด้อ เด้อ
เออ เอาก่อน เอาก่อน เดี๋ยวเราเบิ่งกัน
ตอนกินไหมข้าวปุ้น
อ่ะ น้ำใส เอาสบายดีดู
เอาข้าวปุ้นยังบ่มา
เอา เข้าช่องน้ำสาวหลิงมาพินได้ เอ้ย แน่ ขอโตกินข้าวปุ้นกันเด้อพ่อพี่น้อง ซิมฝีมือก่อน
มาเด้อ แซ่บๆ เด้อ
ขี้มือเจ๊บางบ่ ขี้มือเจ๊บางเนี่ยเนาะ ตอนนี้เนาะ <laughs> เจ๊บาง สุภาพกับเจ๊บาง มีแต่เจ๊บางพ่อพี่น้อง แล้วเวียกแล้วงานแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ยังก็บ่หลายเนาะ ไปสิเพิ่นเฮ็ด เอ้า มา <laughs> นั่งมือ อันอาเซินตื่นแต่นอนแล้วเนาะ เพราะว่าตอนเมือนั้นอาเซินล้มให้พี่น้อง ล้มแน่นี่แหละเนาะ ล้มใส่หมากขี้หินเนาะ หัวแตกให้พี่น้องเอ้ย อาเซินนะเนาะ เมือแล้วสาวหลิงก็เมือกล่อมเพิ่นนอน แล้วสาวหลิงมาใหม่เนาะ มาใหม่แล้วบัดนี้นั้นตื่นแล้ว ตอนนี้ก็โทรมาหาสาวหลิงแล้วเนาะว่าตื่นแล้วเนาะ เพิ่นก็แอบเนาะ เฮาก็จะเมือหาเพิ่นให้พี่น้องเอ้ย ไปให้เพิ่นเฮ็ดเนาะบัดนี้ เฮาก็ซอยหลายอย่างแน่แล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลิง บ้านพีนเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปพี่น้องเอ้ย พบกันคลิปใหม่เนาะ สบายดีพี่น้อง